เขาถามว่าการสวดจักรพรรดิตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ จะเห็นแท่งพลังงานสองแท่งที่ใหญ่นะครับ แท่งเล็กๆผมไม่ได้จับนะครับ คือแท่งที่ใหญ่นะครับ จะอยู่ทางภาคเหนือประเทศไทย อีกแท่งหนึ่งจะอยู่แถววัดสแก และอยากถามหลวงตาว่า
หลวงปู่ดู
แท่งที่เห็นนั่นคืออะไร
แท่งที่ที่เห็นก็คือหลวงปู่ดูทั้งสองแท่งนะฮะ
จริงๆบางคนจะเห็นเป็นเจดีย์บุญก็ได้ใช่ไหมหลวงตา
แท่งใหญ่คือ บารมีรวมฮะแท่งเล็กคือหลวงปู่องค์เดียวฮะ เรามีบัญชีกี่บัญชีใน ในในโลกตอนเนี้ย
ครับ
นั่นน่ะคือ สินทรัพย์ที่เรามี <laughs> ที่เราจะเสวย
ครับ
บางคนมีบัญชีเป็นสิบ บัญชีไหนมีมากคือเออตอนนั้นมาก บัญชีไหนน้อยคือเออนั้นน้อยอ่ะกองบุญน้อยๆเนี่ยเบิกมาใช้ก็นิดหน่อยอะไรพวกเนี้ย เหมือนกัน เห็นภาพไปเลยอ่ะ คือแต่ละชาติเนี่ย เราทำบุญหรือทำบาป มากน้อยขนาดไหนอ่ะใช่ไหม อ่านั่นน่ะมันเป็นกองบุญและกองบาปละ นึกเอาว่าชาตินี้ทำอะไรมั่ง นั่นน่ะมันมีทั้งบุญและบาปแหละ ถ้าบุญล้วนๆเหมือนหลวงปู่ดูก็ บาปไม่ค่อยมีหรอก กบ บุญกบหมดละเพราะบาปน้อยมากเลยไม่มี มีแต่ค่ายุงเล็กๆน้อยๆนะค่าปลาตอนสมัยยังเด็กนี่ ยี่สิบเอ็ดก็บวชจนแปดสิบกว่าคิดดูนะบุญขนาดไหน อยากได้บุญมากไหมคนถาม บวชเลย เดี๋ยวไปเป็นฤาษีไม่ต้องทำงานนะเอาบุญล้วนๆเลย แล้วท่านจะรู้ว่าตายแล้วจะบุญขนาดไหน